สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับสู่ห้องวิทยาศาสตร์วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูนุชธันวรัตน์คารอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้คุณครูนุชมีกิจกรรมสนุกๆมาพาเด็กๆทำวันนี้เราจะมาทำนมเต้นระบำกันค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปทำการทดลองหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทดลองนมเต้นระบำกันนะคะ อย่างแรกคือนมนะคะเราเลือกใช้นมชนิดจืดนะคะ อย่างที่สองคือน้ำยาล้างจาน สาม สีผสมอาหาร สี่ คัตเติ้ลบัดและสุดท้ายคือจานพลาสติกนะคะเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยค่ะเด็กๆไปค่ะไปทดลองกัน ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆเทนมลงใส่จานก่อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทนมลงใส่จานเสร็จนะคะจากนั้น เราจะหยดสีผสมอาหารลงไปนะคะ เด็กๆเลือกหยดได้เลยนะคะ ตามใจเด็กๆเลย สังเกตนะคะเมื่อเราหยดสีผสมอาหารแล้วเกิดอะไรขึ้น วันนี้คุณครูเลือกใช้สีทั้งหมดสี่สีนะคะสีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงิน และก็ สีแดงนะคะ คราวนี้ คุณครูจะใช้ cotton bud นะคะ cotton bud จิ้มลงไปใน น้ำยาล้างจานอย่างนี้นะคะแตะลงไปเลยในน้ำยาล้างจานอย่างนี้นะคะจากนั้นเราจะเอามาแตะที่สีผสมอาหารนะคะมาดูกันซิว่าที่เราหยดไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะดูไปด้วยกันเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นอะไรไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะเมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้น เมื่อเราแตะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เดี๋ยวเราหยดสีผสมอาหารลงไปอีกค่ะ ดูเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นสังเกตดูเลยนะคะ ครูหยดสีผสมอาหารลงไปอีก ใช้คัตเติ้ลบัดแตะเหมือนเดิมค่ะ จากการทดลองนมเต้นระบำเมื่อสักครู่นี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะอ่าเด็กๆเห็นการแตกกระจายตัวออกของอะไรคะของสีผสมอาหารที่เด็กๆใส่ลงไปใช่ไหมคะหยดลงไปแต่เมื่อไหร่ที่เด็กๆเอาคัตเติ้ลบัดที่มีน้ำยาล้างจานอยู่แตะลงไปใน จานที่มีน้ำนมและสีผสมอาหารอยู่เด็กๆจะเห็นว่าเกิดการแตกกระจายกันออกอย่างสวยงามเลยไปทุกทิศทุกทางเลยใช่ไหมคะนั่นเป็นเพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนั่นเป็นเพราะว่าในน้ำนมเขามีโปรตีนและมีไขมันมีแร่ธาตุและมีน้ำอยู่ส่วนน้ำยาล้างจานจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของโปรตีนและไขมันทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ทำให้โปรตีนและไขมันนั้นแตกกระจายกันออกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปทุกทิศทุกทางนั่นเอง ส่วนสีผสมอาหารที่คุณครูใส่เข้าไปก็เพื่อให้เด็กๆได้สังเกตง่ายๆว่าอ้อเมื่อน้ำยาล้างจานและน้ำนมมาเจอกันจะเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้การเกิดการแตกกระจายนั่นเองค่ะเด็กๆจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นไงคะง่ายไหมง่ายเด็กๆหา ของต่างๆได้เลยค่ะอยู่ในครัวของเราอย่างนมสีผสมอาหารน้ำยาล้างจานหนูสามารถหาเอามาทดลองได้เลยเด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวที่เด็กๆทำการทดลองมาให้คุณครูนุชดูด้วยนะคะถ่ายภาพอัดวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในการทดลองนมเต้นระบำมาให้คุณครูและคุณครูประจำชั้นเด็กๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย